โดยที่เราไม่รู้ตัว สิ่งรอบๆตัวก็ยังเปลี่ยนได้ทุกที บางทีความรักของเราก็เท่าไรไม่ได้ดังใจ จะผิดจะพลั้งลองลองกันไป
บนหนทาง มีอะไรที่แน่นอน ที่เคยคบวันก่อนเลิกกันง่ายๆก็มี บางทีชีวิตของเราอาจเจอเส้นทางให้เดินเป็นร้อยเป็นพัน ต่างคิดต่างฝัน
ฉันก็แค่รู้ว่ามีแต่เธอที่อยู่ในใจ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวที่มีความหมายไม่จำเป็นต้องรู้สุดท้ายเป็นไง
รู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวานเมื่อผ่านเวลา รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้ มีกันและกัน ไม่ว่าจะร้ายดี
เพียงแต่เราต่างคนไม่ปล่อยมือ ออกก้าวไป ตามที่ใจเราต้องการ อาจมีที่ไกลห่างแยกเดินกันคนละทาง
แค่เพียงลึกๆในใจที่ยังจดจำเรื่องราวที่สองเรามี เก็บไว้อย่างดี
ฉันก็แค่รู้ว่ามีแต่เธอที่อยู่ในใจ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวที่มีความหมายไม่จำเป็นต้องรู้สุดท้ายเป็นไง
รู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวานเมื่อผ่านเวลา รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้ กันและกัน ไม่ว่าจะร้ายดี
จะพบหรือเจออะไร เพียงแต่เราต่างคนไม่ปล่อยมือ
ก็ สุดท้ายนี้นะครับก็
ก็อยากจะขอบคุณพีพีนะครับที่ เธอพูดก่อนเลย ฉันมาแล้วเธอพูดก่อน
ฉันมาแต่บนสะพานแล้ว ก็ ดีใจมากๆครับดีใจมากๆที่ได้มา ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้รู้จักเธอแล้วก็ได้เดินทางทำอะไรสนุกๆแล้วก็ อะไรที่มีความสุขมา พร้อมกันเสมอแล้วก็ ทุกๆครั้งที่พี่หมดกำลังใจหรือว่าจริงๆพี่รู้สึก ท้อแท้พี่ก็ยังมี บิวกิ้นที่อยู่ข้างๆพี่เสมอแล้วก็ เป็นกำลังใจให้พี่เสมอ ก็ อยากขอบคุณเธอมากๆที่คอย support กันแบบนี้ตลอดแล้ว ก็จะสัญญาเหมือนกันว่า พี่เองก็จะ support บิวกิ้นในสิ่งที่ บิวกิ้นรักแล้วก็ พี่ก็ยินดีเสมอกับ ทุกๆอย่างที่เข้ามาหาบิวกิ้น พี่ดีใจแล้วก็พี่ภูมิใจมากๆครับที่ ได้รู้จักเขาแล้วก็ได้อยู่ตรงนี้ที่คอนเสิร์ตนี้ข้างๆบิวกิ้นขอบคุณครับ
ครับก็ จริงๆแล้วหมายถึงว่า คอนเสิร์ตคู่นะครับมันเป็นสิ่งที่ เราเคยคุยกันไว้ตั้งนานแล้วว่าเราแบบอยากจะมี คอนเสิร์ตคู่กัน สักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยว่าเราก็รู้สึกว่า เราก็อยากจะเติบโตไปพร้อมๆกันแล้วก็หมายถึงว่ามีโอกาสได้ทำอะไรใหญ่ๆแล้วก็ดีๆพร้อมกันอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้มีโอกาสได้ทำสักทีอะไรเงี้ยวันนี้ก็มีโอกาสได้ทำ คอนเสิร์ตนี้คู่กับพีพีอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราต่างก็รู้กันว่าหมายถึงว่า มันเป็นสิ่งที่เราเคยคุยกันไว้แล้วก็เหมือนกับว่าฝันกันไว้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็จริงๆ พีพีก็เป็นคนที่ หมายถึงว่า สำคัญกับผมมากๆสำคัญกับผมมากๆเขาเป็นคนที่ อยู่ด้วยกันในทุกๆช่วงของชีวิตอะไรเงี้ยอย่างที่พี่พีบอกนะครับก็ ขอบคุณพี่พีมากสำหรับ อะไรก็ไม่รู้ที่ หมายถึงว่า เราได้มารู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มีเส้นทางแบบทุกวันนี้นะครับผมขอบคุณพี่พีที่เต็มที่กับ งานในวันนี้มากๆกับการเตรียมตัวในงานนี้มากๆแล้วก็ขอบคุณย้อนกลับไปตลอด 7-8 ปี 10 ปีที่รู้จักกันมาครับขอเสียงให้พี่ๆหน่อยได้ไหมครับ บางครั้งเราก็ห่างกันไกล และบางครั้งเราก็ต่างทางเดิน แต่สิ่งที่สำคัญ มันคือความในใจที่จะไม่เปลี่ยนไป บางครั้งเราก็ห่างกันไกล แต่บางครั้งเราก็ต่างทางเดิน แต่สิ่งที่สำคัญ มันคือความในใจที่จะไม่เปลี่ยนไป ฉันก็แค่รู้มีแต่เธอที่อยู่ ในใจ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวที่มีความหมาย ไม่จำเป็นต้องรู้สุดท้ายเป็นไง
รู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวานเมื่อผ่านเวลา รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้ มีกันและกัน ไม่ว่าจะร้ายดี
จะพบหรือเธอ ไร เพียงแต่เราต่างคนไม่ปล่อย มือ ขอบคุณทุกคนมากที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ